โอเคครับ ดูตามนะครับ F O X
F F O X
Fox
Fox
สุนัขจิ้งจอก
สุนัขจิ้งจอก
F O X
F O X
Fox
Fox
สุนัขจิ้งจอก
สุนัขจิ้งจอก
F O X
F O X
Fox
Fox
สุนัขจิ้งจอก
สุนัขจิ้งจอก
F R
F R
U I T
U I T
Fruit
Fruit
ผลไม
ผล้ไม้
F R
F R
U I T
U I T
Fruit
Fruit
ผลไม
ผล้ไม้
F R
F R
U I T
U I T
Fruit
Fruit
ผลไม
ผลไม้
้
Fruit
F R
F R
I E N D
I E N D
Friend
Friend
เพื่อน
เพื่อน
F R
F R
I E N D
I E N D
Friend
Friend friend ใช่ไหม friend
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 เพื่อน
เพื่อน
F R
F R
I E N D
I E N D
Friend
Friend
เพื่อน
เพื่อน
F U N
F U N
Fun
Fun
สนุก
สนุก
F U N
F U N
Fun
Fun
สนุก
สนุก
F U N
F U N
Fun
Fun
สนุก
สนุก
คำแรกคำว่าอะไรครับคุณยี่หุ่น ภาษาไทย
F สุนัขจิ้งจอก
F O X Fox สุนัขจิ้งจอกอ่านตามครับ
F O X
Fox
Fox
สุนัขจิ้งจอก
สุนัขจิ้งจอก
เอาใหม่ครับ
F O X Fox สุนัขจิ้งจอก
อีกครับ
F O X Fox สุนัขจิ้งจอก
โอเค ต่อเลยครับ อย่างคำละ3รอบ
F O X Fox สุนัขจิ้งจอก
อีกครับ
F O X Fox สุนัขจิ้งจอก
ครับผม
F O X Fox สุนัขจิ้งจอก
โอเค
F O X Fox สุนัขจิ้งจอก F O X Fox สุนัขจิ้งจอก
ครับ
F O X Fox สุนัขจิ้งจอก
ครับผม
F O X Fox สุนัขจิ้งจอก
ครับ
F O X Fox สุนัขจิ้งจอก
ครับผม
F O X Fox สุนัขจิ้งจอก
ครับ
F O X Fox สุนัขจิ้งจอก
ครับ
F O X Fox สุนัขจิ้งจอก
ครับผม
F O X Fox สุนัขจิ้งจอก F O X fox สุนัขจิ้งจอก
ครับผม
fox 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 สุนัขจิ้งจอก
ครับผม
<laughs> ไม่รู้ใช้คำ
ใช่ครับใช่ โอเคครับต่อไปครับ
F R U I T fruit ผลไม้
ครับผม
F R O I T fruit
F R U I T fruit ผลไม้เอาใหม่ครับ
F R O I T
F R U I T
F R U I T fruit ผลไม้
เอกครับ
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 F R O F
F R U I T
F R U I T fruit ผลไม้
เอกครับ
F R U I T fruit ผลไม้
เอกครับ
F R U I T fruit ผลไม้
โอเคครับ
F R U I T fruit ผลไม้
ดีครับ
F R U I T fruit ผลไม้
ครับผม
F R U I T fruit ผลไม้
ครับผม
F R U I T fruit ผลไม้
ครับ
F R U I T fruit ผลไม้
ครับ
F R U I T fruit ผลไม้
ครับผม
F R U I T fruit ผลไม้
ครับผม
F R U I T fruit ผลไม้
ครับ
F R U I T fruit ผลไม้
ครับผม
F R U I T fruit ผลไม้
ครับผม
F R U I T fruit ผลไม้
ครับผม
F R U I T fruit ผลไม้
ครับ
F R U I T fruit ผลไม้
ครับผม
F R U I T fruit ผลไม้
ครับ
F R U I T fruit ผลไม้
ครับผม โอเค อ่านคำละสามรอบนะครับต่อไปภาษาไทยคืออะไรครับ
แปลว่าเพื่อนค่ะ เพื่อน
F R I E N D friend เพื่อน
F R I E N D friend เพื่อน
เอกครับ
F R I N D
F R I E N D เอาใหม่ครับ
F R I E N D friend เพื่อน
เอกครับ
F R I E N D friend เพื่อน
อีกครับ
F R I E N D friend เพื่อน
อื
F
ม
R I E N D friend เพื่อน
ครับผม
F R I E N D friend เพื่อน
อีกครับ
F R I E N D friend เพื่อน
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 ครับผม
F R I E N D friend เพื่อน
ครับผม
F R I E N D friend เพื่อน
ครับ
F R I E N D friend เพื่อน
ครับผม
F R I E N D friend เพื่อน F R I E N D friend เพื่อน
ครับผม
F R I E N D friend เพื่อน
ครับผม
F R I E N D friend เพื่อน friend
ครับผม
friend friend
friend
friend friend
ครับผม
เพื่อน
ครับผมเอาใหม่ครับเอาใหม่
เริ่มต้นใหม่หมดเลย
ใช่ใช่ครับใช่
ไม่ชัดอีกแล้วดู
อ่าครับ
F O X fox จิ้งจอกหมาจิ้งจอก ใช่ไหมคะ
F O X เดี๋ยวต่อจากคำว่า friend ไปก่อนครับหลังคำว่า friend ภาษาไทยคืออะไรครับ
Friend friend ออกว่า friend ใช่ไหมคะ
ครับผม
friend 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 คือว่าเพื่อนใช่ไหมคะ
ครับผม
friend
ต่อจากคำว่า friend คือคำว่าอะไรครับภาษาไทย
fun
สนุกไม่เอาคำแปลเอาคำแปลสิครับ
สนุก แปลว่าสนุกค่ะ
สนุก F U N fun สนุก
F U N fun สนุก
อีกรอบหนึ่งครับ
F U N fun สนุก
เอกครับ
F U N fun สนุก
ครับผมอีกรอบหนึ่งครับ
F U N fun สนุก
เอกครับ
F U N fun สนุก F U N fun สนุก
ครับผม
F U N fun สนุก F U N fun สนุก
ครับผม
F U N fun สนุก F U N fun สนุก
ครับผม
F U N fun สนุก
ครับ
F U N fun สนุก
ครับผม
F U N fun สนุก
ครับ
F U N fun สนุก
ครับผม
F U N fun สนุก
ครับผม
F U N fun สนุก
ครับผม
F U N fun สนุก
ครับ
F U N fun สนุก F U N fun สนุก
ครับ
F U N fun สนุก
ครับผม
F U N fun สนุก F U N fun สนุก
ครับ
F U N fun สนุก F U N fun สนุก
ครับ
F U N fun สนุก
ครับ
F U N fun สนุก
ครับผม
F U N fun สนุก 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 F U N fun สนุก
อือฮึโอเคครับ
Fun fun คือว่าสนุกใช่ไหมภาษาอังกฤษ
ใช่ครับ
fun
ต่อไปคืออะไรครับ
fun หน้าแรกใช่ไหมคะ
ใช่เอาต่อคำคำต่อไปคือคำว่าอะไรครับหมดยังครับหน้าแรก
หมดแล้วค่ะ แต่ว่าถ้าให้เริ่มต้นใหม่ใช่ไหมคะ
หมด ใช่ควรจะเริ่มต้นใหม่ครับผมเอาใหม่ครับ
F O X fox สุนัขจิ้งจอก
ครับผม
อ่านเอาว่า fox อย่างนี้เหรอ
FOX Fox สุนัขจิ้งจอก
F O X fox สุนัขจิ้งจอก
เอาใหม่ครับ
F O X fox สุนัขจิ้งจอก
อีกครับ
F O X fox สุนัขจิ้งจอก
อีกครับ
F O X fox สุนัขจิ้งจอก
อือฮึ
F O X fox สุนัขจิ้งจอก
ครับผม
F O X fox สุนัขจิ้งจอก F O X fox สุนัขจิ้งจอก F O X fox สุนัขจิ้งจอก
ครับผม
F O X fox สุนัขจิ้งจอก
ครับ
F O X fox สุนัขจิ้งจอก F O X fox สุนัขจิ้งจอก
ครับผม
F O X fox สุนัขจิ้งจอก
ครับผม
F O X fox สุนัขจิ้งจอก F O X fox สุนัขจิ้งจอก F O X fox สุนัขจิ้งจอก
ครับผม
F O X fox สุนัขจิ้งจอก F O X fox สุนัขจิ้งจอก F O X fox สุนัขจิ้งจอก
ครับผม
F O X fox สุนัขจิ้งจอก F O X fox สุนัขจิ้งจอก F O X fox สุนัขจิ้งจอก
ครับผม
F O X fox สุนัขจิ้งจอก F O X fox สุนัขจิ้งจอก
ครับผม
F O X fox สุนัขจิ้งจอก F O X fox สุนัขจิ้งจอก
ครับผม
F O X fox สุนัขจิ้งจอก F O X fox สุนัขจิ้งจอก F O X fox สุนัขจิ้งจอก
ครับผม
F O X fox สุนัขจิ้งจอก F O X fox สุนัขจิ้งจอก ชัดดีไหม
อืม ดีครับดีครับ
<laughs> มาวันนี้เสียงดีขึ้น
อืม ดีครับดีครับ โอเค อ่า ต่อไปครับคำต่อไปภาษาไทยคืออะไรครับ
ผลไม้ค่ะ
อ่า
ผลไม้
FRUIT fruit ผลไม้
F R U I T fruit ผลไม้
ครับผม
F R U I T fruit ผลไม้
ครับผม
F R O F R U I T fruit ผลไม้
ครับผม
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 F R U I T fruit ผลไม้
ครับ
F R U I T fruit ผลไม้
ครับผม
F R U I T fruit ผลไม้
ครับผม
F R U I T fruit ผลไม้
ครับผม
F R U I T fruit ผลไม้ F R U I T fruit ผลไม้
ครับผม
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 F U R F R U I T fruit ผลไม้
ครับผม
F R U I T fruit ผลไม้
ครับผม
F R U I T fruit ผลไม้
ครับ
F R U I T fruit ผลไม้
ครับผม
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 fruit fruit ผลไม้
ครับผมคำต่อไปภาษาไทยคืออะไรครับ
F R I E N D friend เพื่อน
อ่าดีมากครับ
F R I E N D friend เพื่อน
ครับผม
F R N F R I E N D friend เพื่อน
ครับผม
F R I E N D friend เพื่อน
ครับผม
F R I N F R I E N D friend เพื่อน
ครับผม
F R I E N D friend เพื่อน
ครับผม
F R I E N D friend เพื่อน friend friend
อือฮึ ใช่ครับใช่
F R I E N D friend เพื่อน F R I E N D friend เพื่อน
ครับผม
F R I E N D friend เพื่อน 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 F R I E N D friend เพื่อน
ครับผม
F R I E N D friend เพื่อน
ครับผม
F R I E N D friend เพื่อน
ครับผม
F R I E N D friend friend
ครับผม
friend friend เพื่อน
ครับผม
friend friend ต่อใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม ภาษาไทยคืออะไรครับ
แปลว่าสนุกค่ะ สนุกค่ะ
สนุกใช่ไหมครับ
ค่ะ
FUN fun สนุกเชิญเลยครับ
FUN fun สนุก
ครับผม
FUN fun สนุก
ครับ
FUN fun สนุก
ครับผม
FUN fun สนุก
ครับ
FUN fun สนุก
อือฮึ
FUN fun สนุก
ครับ
FUN fun สนุก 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 FUN fun สนุก
อืม
FUN fun สนุก
ครับผม
FUN fun สนุก
ครับผม
FUN fun สนุก
ครับผม
FUN fun สนุก FUN fun สนุก FUN fun สนุก
ครับผม
FUN fun สนุก
ครับ
FUN fun สนุก FUN fun สนุก
ครับ
FUN fun สนุก
ครับ
FUN fun สนุก
ดีมากครับ
FUN fun สนุก FUN fun สนุก
ครับ
FUN fun สนุก FUN fun สนุก FUN fun สนุก FUN fun สนุก
ครับผม
FUN fun สนุก
ครับ
FUN fun สนุก FUN fun สนุก FUN fun สนุก fun เพราะว่าสนุก
ใช่ครับใช่ อืม
fun
โอเค
ครูบอยออก
ต่อไปคำต่อไปคือคำว่าอะไรหรือหมดแล้วครับ
หมดแล้วค่ะ
อ่ะหมดแล้วก็เริ่มใหม่
เริ่มใหม่
อ่าใช่มันจะได้จำครับ อ่าต่อเลยครับ
FOX Fox หมาสุนัขจิ้งจอก
อ่า FOX Fox สุนัขจิ้งจอกเอาใหม่ครับ
F O X fox สุนัขจิ้งจอก
อีกครับ
F O X fox สุนัขจิ้งจอก
อีกครับ
F O X fox สุนัขจิ้งจอก
ครับผม
F O X fox สุนัขจิ้งจอก F O X fox สุนัขจิ้งจอก
ครับผม
F O X fox สุนัขจิ้งจอก
ครับผม
F O X fox สุนัขจิ้งจอก F O X fox สุนัขจิ้งจอก
ครับผม
F O X fox สุนัขจิ้งจอก F O X fox สุนัขจิ้งจอก
ครับ
F O X fox สุนัขจิ้งจอก
ครับผม
F O X fox สุนัขจิ้งจอก
อือฮึ
F O X fox สุนัขจิ้งจอก
ครับผม
F O X fox สุนัขจิ้งจอก
ครับ
F O X fox สุนัขจิ้งจอก F O X fox สุนัขจิ้งจอก F O X fox สุนัขจิ้งจอก
ครับผม
F O X fox สุนัขจิ้งจอก
ครับ
F O X fox สุนัขจิ้งจอก
ครับผม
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 F O X fox สุนัขจิ้งจอก F O X fox สุนัขจิ้งจอก
ครับผม
F O X fox สุนัขจิ้งจอก
ครับ
F O X fox สุนัขจิ้งจอก
ครับผม
F O X fox สุนัขจิ้งจอก
อือฮึ โอเค ดีมากครับต่อไปเพื่อนหรือเปล่า
อืม ข้อที่สองแปลว่าผลไม้ค่ะ
อ๋อผลไม้ใช่ไหมครับ
หนูก็อ่าน เนี่ย
ถูกแล้วถูกแล้วผลไม้
ภาษาไทย ก็หนูก็ฝึกอ่านภาษาไทยไปด้วยอ่ะอันเนี้ย
ดีแล้วครับดีแล้วครับ
กอแอ
อ่าผลไม้นะใช่อันเนี้ยแหละแบบไอแบบฝึกหัดเนี้ยมันดีเพราะว่ามันจะทำให้คุณยี่หุ่นนะอ่านได้ทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยนะครับนะโอเค
ค่ะ
FRUIT fruit ผลไม้เชิญครับ
F R U I T fruit ผลไม้
อีกครับ
F R U I T fruit ผลไม้
อีกครับ
F R U I T fruit ผลไม้
อ่าฮะ
F R U I T fruit ผลไม้
ครับผม
F R U I T fruit ผลไม้
ครับ
F R U I T fruit ผลไม้
ครับผม
F R U I T fruit ผลไม้
ครับ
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 F R U I T fruit ผลไม้
ครับผม
F R U I T fruit ผลไม้
ครับผม
F R U I T fruit ผลไม้
ครับ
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 F R U I T fruit ผลไม้ F R U I T fruit ผลไม้
ครับผม
F R U I T fruit ผลไม้ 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 F R U I T fruit ผลไม้
อืม
fruit ผลไม้
ครับผม
fruit fruit fruit
fruit ผลไม้
fruit
fruit
<laughs> ก็หนูพูดยังไม่ชัด
fruit fruit
fruit
พ่นลมออกมานิดนึง fruit ผลไม้
fruit fruit
ต่อไปครับคำว่าอะไรครับสนุกหรือเปล่า
fruit fruit F R I E N D friend เพื่อน
ครับ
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 F R I E N D friend เพื่อน F R I E N D friend เพื่อน
ครับผม
F R I E N D friend เพื่อน F R I E N D friend เพื่อน friend friend friend
ครับผม
F R I E N D friend เพื่อน
ครับผม
F R I E N D friend เพื่อน
ครับผม
F R I E N D friend เพื่อน
ครับผม
F R I E N D friend F R I E N D friend F R I E N D friend friend friend
ครับ
F R I E N D friend
อืม เพื่อนนะครับ
เพื่อน
โอเค
friend อย่างนี้ใช่ไหม friend
ครับต่อไปคืออะไรครับ
friend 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 ใช่ไหม
friend friend
หนูอ่านไม่ชัดครูหนูพูดไม่ชัด
friend ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฝึกฝึกต่อไปครับฝึกต่อไป
friend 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 ใช่ไหม
ต่อไปภาษาไทยคืออะไรครับ
แปลว่าสนุกค่ะ
FUN fun สนุก
FUN fun สนุก
เอกครับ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 
FUN fun สนุก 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 FUN fun สนุก
โอเคดีมากครับ ต่อไปคำว่าอะไรครับ
ต่อใหม่ใช่ไหมคะ ข้างบน
อ่า
เริ่มใหม่เหรอคะ
หรือจะเปลี่ยนหรือจะเปลี่ยนชีตดี
หรือว่า หนูไม่รู้ว่าค่ะแล้วแต่ครูสอนหนู
ไม่เริ่มจำได้ยังล่ะคุณยี่หุ่น
มันจำไม่ได้หมดหรอกค่ะครู
จำไม่ได้หมดใช่ไหมครับ
ค่ะ
เปลี่ยนชีตเลยก็ได้
ค่ะ
โอเคครับ
<laughs> ไม่รู้แล้วแต่ครูเลยหนูแล้วแต่คุณครูสอนค่ะ
ครับผม
teacher ผู้ชายนี่พูดว่ายังไงเหรอคะ
ของครูเขาไม่เรียกว่า teacher เขาเรียกว่า tutor tutor คือครูสอนพิเศษ ถ้าเกิด
ผู้ชายผู้ชายอ่ะ
female tutor ครูสอนพิเศษผู้ชาย female เฮ้ยไม่ใช่สิ
female
female เป็นผู้หญิง male
อ๋อ
male
แม่ไม่
male tutor
น้องพลฝากมาถามน้องพลบอกว่าฝากไปถาม